สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Mitsubishi Xpander 2025 รถ MPV 7 ที่นั่งรุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Xpander 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของรถครอบครัวที่ทันสมัยและแข็งแกร่ง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเพิ่มทัศนวิสัยที่ดียิ่งขึ้นกันชนหน้าออกแบบให้ดุดันขึ้นพร้อมไฟตัดหมอก LED ส่วนด้านข้างมาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้ว และเส้นสายตัวถังที่เพิ่มความสปอร์ต ห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch ให้ความรู้สึกพรีเมียมมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ให้ความเย็นทั่วถึงทั้งคัน ด้านสมรรถนะ Xpander 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร MIVEC DOHC 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าแรงบิด 141 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ใหม่ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพิ่มความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ในส่วนของความปลอดภัย Xpander 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเบรก ABS และ EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ASC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาของ Mitsubishi Xpander 2025 ในประเทศไทย รุ่น GLS LTD ราคา 799,000 บาท รุ่น GT ราคา 912,000 บาท ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ Mitsubishi Xpander 2025 ที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางของครอบครัวยุคใหม่ สนใจสามารถเยี่ยมชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ